ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่หนังมาจากเกมกำลังมาถูกทางครับ เรามี Mario Sonic The Witcher Minecraft The Last of Us และเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ทาง Netflix ได้ปล่อยซีรีส์ใหม่ Devil May Cry ซึ่งเป็นอะไรที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอดูเพราะผมรักเกมปัญญาอ่อนนี้มาก แล้วมันก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่จะลากคนใหม่เข้าด้อมแชร์สมองเซลล์เดียวนี้ ที่ผ่านมาเป็น 10 ปีก็ยังไม่เลิกเล่นมุก Power Motivation ลูกหลาน Virgil และผมก็เชื่อว่ามุกเก้าอี้พลาสติกอีก 10 ปีมันก็ยังฮาอยู่ Ladies and gentlemen ผมหมามะพร้าว และผมก็เป็นแฟนซีรีส์ Devil May Cry ที่ตอนมัธยมยอมกำเงินเก็บทั้งหมดเพื่อซื้อ Xbox 360 เพื่อที่จะได้เล่น Marvel vs Capcom 3 เพราะในเกมมีดันเต้อยู่ และทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกเสียดายตังค์เพราะเล่น Xbox ไม่คุ้ม แถมตอนนี้เกมมีให้เล่นใน Steam แล้วราคา 150 บาทตอนมันลด เฮ้ยเซ็งว่ะ พบกับอดีชังคา ผู้กำกับชาวอินเดียที่ครอบครัวย้ายที่อยู่ไปมาจนสุดท้ายจบที่สหรัฐอเมริกา ก่อนที่จะมากำกับ Devil May Cry พี่แกก็มีผลงานพอสมควรทั้งในฐานะผู้กำกับหรือผู้อำนวยการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์ เช่น A Walk Among the Tombstones และ Castlevania ที่ผมดู Castlevania มา 2 ซีซั่นแล้วชอบมากๆ ยกให้เป็นหนึ่งในเกม Adaptation ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเรื่องหนึ่งแม้ผมจะเคยเล่นแต่ภาคแรกที่ภาพยังเป็นพิกเซลสมัย Famicom แล้วรู้แค่ว่าพระเอกถือแส้ชื่อไซมอนเบลมอตมีตัวละครชื่ออลูคาร์ดคือแดคูล่าอ่านกลับหลัง มีเกมต่อสู้ชื่อ Castlevania Judgment ที่ช่อง G Square ชอบเอามาเปิดระหว่างรอรายการฉายตามตาราง Castlevania Netflix สำหรับผมสนุกมากครับ ไม่รู้เนื้อเรื่องตามเกมขนาดไหน แล้วก็ไม่รู้ได้ว่าอดีตชังคาเขามีส่วนร่วมในการสร้างมากน้อยแค่ไหนกัน จนตอนนี้ไต่เต้ามาเป็นโปรดิวเซอร์มีผลงานเช่น Devil May Cry ที่เราเห็นกัน นอกจากนี้เขายังมีหนังสั้นครับ เรียกว่า Bootleg Universe ซึ่งจะให้อารมณ์วิดีโอ fan-made ใน YouTube ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการ parody ในเชิงเหตุการณ์สมมุติของหนังหรือเกมต่างๆ ที่เรารู้จักกันดี เช่น Power Ranger ที่ setting สมจริงขึ้น ไม่ใช่โชว์เด็กอีกต่อไป หรือโปเกมอนที่ซาโตชิมองว่าโปเกมอนทุกตัวเป็นมากกว่าสัตว์ และอยากยุติการจับพวกมันมาสู้กันเพื่อความบันเทิงหลังจากตัวเองสูญเสียพิกาจูไป เท่าที่ผมนั่งดูผลงานพี่แกมา ผมว่าไอเดียเขาน่าสนใจอยู่ แต่เรื่องฉากสู้ยังมองว่าทำได้ไม่สุด ซึ่ง <laughs> มันก็ส่งผลมาถึง Devil May Cry ด้วย DMC เป็นแฟรนไชส์ที่ผมชอบมากครับ และอยากให้ทุกคนได้สัมผัส เพราะเนื้อหาเข้าใจง่ายแบบถอดสมองดูได้สบายใจฉ่ำเนื้อเรื่องไม่มีอะไร พี่น้องตีกันส่วนมากแค่ทั้งโลกได้รับผลกระทบไปด้วย ฉากสู้โคตรเท่โคตรปั่นแถมผู้ชายหล่อมากครับ ใช้เวลาเล่นไม่นาน อย่างภาค 5 ก็ใช้เวลาเล่นเนื้อเรื่องประมาณ 15 ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น ที่เหลือก็แค่เล่นวนในระดับที่ยากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ได้แฝงเนื้อเรื่องที่น่าทึ่งเอาไว้เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างดันเต้กับเวอร์จิลที่ชวนอมยิ้มทุกครั้งเวลาเจอกัน และดูทั้งคู่เติบโตไปพร้อมกับอายุคนเล่น วันที่ 3 เมษายน วันแรกที่ซีรีส์เข้า เอาจริงๆ ผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันมาวันนั้น ช่วงนั้นผมหนีเที่ยวอยู่ คลิป cast list ไม่ทำแม่งแล้วพาญาติไปเล่นสวนน้ำดีกว่า พอเล่นเสร็จปวดหัวมากพอเล่นคลื่นเทียมมา ตั้งใจว่าถึงที่พักตอนเย็นเช็คอินโรงแรมปุ๊บอาบน้ำกินยาพาราและนอนลูกเดียว ส่วนพี่ชายผมที่นอนห้องเดียวกันจะดูอะไรก็ดูไปตอนนั้นไม่ไหวละ แต่โรงแรมที่พักครับมันมีสมาร์ททีวีและมีแอปสตรีมมิ่งทุกแอปรวมถึง Netflix พี่ผมเลยลองล็อกอินดู หน้าแรกเด้งขึ้นมา Devil May Cry ผมก็เฮ้ยลืมไปเลยอยากดูจัดมัวแต่ยุ่งกับการจัดทริปไปเที่ยว แต่ก็เกรงใจพี่เพราะคิดว่าพี่ไม่น่าอินได้ยินแค่ชื่อเฉยๆ เลยว่าจะรอถึงบ้านก่อนละกัน แต่พี่ก็บอกว่าเฮ้ยจัดไป แล้วเราก็นอนดู DMC ด้วยกันประมาณ 4 ตอนในคืนนั้น เลยกลายเป็นประสบการณ์ที่แบ่งออกเป็น 2 มุมมอง คือคนที่รู้จัก Devil May Cry อยู่แล้วกับคนไม่รู้ ที่ระหว่างผมดูก็คอยอธิบายให้พี่ฟังว่าเออดันเต้มันมีความเป็นมาเป็นไปยังไง วันๆกินแต่สตรอเบอรี่ซันเดย์กับพิซซ่า ตังที่หาได้ก็เอาไปซ่อมร้านหมดที่ตัวเองทำพังเอง แต่พอผมยิ่งดูไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งเอ๊ะว่าบางส่วนมันไม่เหมือนในเกมแฮะ เลยต้องคอยอธิบายให้พี่ฟังว่าจริง ๆ มันเป็นแบบนี้ setting เปลี่ยนไปเล็กน้อยจนเรียกว่าเป็นจักรวาลใหม่ดีกว่า หลังดูจบครบ 8 ตอนผมรู้สึกว่า มันก็สนุกดีนะ แต่ขาดความเป็น Devil May Cry ไปเยอะอยู่ช่วงหลังๆ ให้ 7 เต็ม 10 ด้วยซ้ำถ้าดูแบบไม่คิดอะไร พี่ผมที่ไม่ได้รู้จักเกมก็บอกว่าสนุกดี คือผมไม่ได้มีปัญหาเรื่อง CG หรือเขาปรับเนื้อเรื่อง ใครที่ไม่ได้เล่น DMC มาก่อนแล้วมาดู Netflix เลยก็จะมีจุดต่างดังนี้ครับ ปรับเนื้อเรื่องที่จากเดิมโฟกัสแต่ครอบครัวสปาดาให้สเกลใหญ่ขึ้น แถมมีรัฐบาลมาเกี่ยวข้อง ส่วนตัวรู้สึกว่า Rabbit กับ Baines เท่มาก ปรับคอนเซปต์ให้มีปีศาจดีตั้งแต่เกิด โดยปกติในเกมปีศาจจะเป็นตัวดีเมื่อเวลาผ่านไปหลังจากได้สุงสิงกับมนุษย์มากขึ้นเช่นสปาดาหรือทริช มนุษย์ไม่ได้เป็นแค่ถังเลือดอีกต่อไป มีอาวุธต่อกรกลับ เทคโนโลยีรอบตัวปรับให้ทันสมัยขึ้น condition การเปิดประตูโลกปีศาจเปลี่ยนเล็กน้อย backstory สปาดาเปลี่ยนออกไปเป็นซื้อนมแล้วไม่เคยกลับมาทำให้ดันเต้กับเวอร์จิลไม่เคยเจอพ่อ backstory พ่อเลดี้เป็นแค่ flashback แต่ยังยึดติดกับการอยากเป็นปีศาจเหมือนเดิม และเลดี้ เดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลัง กลายเป็นคนของรัฐบาลและหยาบคายกว่าที่คิด ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาผมไม่ได้อะไรนะ ยกเว้นเลดี้ก็ได้ เพราะส่วนตัวชอบคอนเซปต์ Alternative Universe อยู่แล้ว แบบตัวละครที่เรารู้จักกันดีกลายเป็นตัวเลวอย่างเรื่อง Justice League What If หรือ Invincible เลยอาจจะให้ความสดใหม่กับแฟรนไชส์นี้ และหวังว่ามันจะไม่ทำร้ายต้นฉบับ ใช่ไหม สิ่งที่ต้องขอชมในฐานะแฟนก็มีครับ ใช้เพลงปิด Devil Never Cry ปรับทำนองใหม่เหมือนอีวากล่อมลูกๆให้หลับ เพลงเปิด Limp Bizkit โคตรเหมาะเลย นึกถึงคลิป YouTube สมัยก่อนที่อัพอะไรก็ได้ไม่ต้องคำนึงถึง Copyright คลิปนี้มาก่อนกาลตั้ง 16 ปี Transition เพลงเปิดตอนทหารโดนป่าแล้วเข้าไปหน้า Rabbit แล้วตัดไปที่เบนส์ต่อแม่งโคตรเท่ใส่ Easter egg เกมอื่นของ Capcom ที่เห็นแล้วชวนคิดถึงเกมสมัยเด็กที่เคยเล่น แล้วเอาฉากเคนมาด้วยนะเพราะในเกมนักพากย์คนเดียวกันกับดันเต้และจอห์นนี่อย่างบอชจะ 50 แล้วยังพากย์ดีมากเหมือนเดิม ปกติพากย์นีโร่ในเกมแต่ในซีรีส์พากย์เป็นดันเต้เวลาบวกเสียงฮึดฮัดนี่ฟังยังไงก็นีโร่ชัดๆ ก็อย่างที่กล่าวไปครับว่า Devil May Cry เป็นแฟรนไชส์ที่เนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลย พระเอกรับจ้างล่าปีศาจกินพิซซ่าใช้ชีวิตไปวันๆ สู้กับพี่ชายตัวเองและปีศาจที่จะมายึดโลก ซึ่งวันๆของดันเต้ก็งี้แหละ แล้วทำไมกัน DMC ถึงได้รับความนิยมจนมีเกมออกมาถึง 5 ภาค เหตุผลหลักๆ ผมคิดว่ามันขายตัวละครครับ ตัวละครแต่ละตัวมันเท่มากเวอร์จิลสุดยอดรวมท่าเบียวดาบซามูไร
กู parry ได้เว้ย
ดันเต้ที่โผล่มาทีไรชอบทำอะไรเท่ๆให้เราเงิบนีโร่ตัวถ่วงแต่ละคนนิสัยแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเวอร์จิลสุขุมแต่ซึนชอบเอาชนะดันเต้แบบเรื่องขี้ประติ๋วก็เอาแบบถ้ากูชนะนีโร่งั้นกูถือว่าชนะมึงด้วยโอเคไหมดันเต้ส่วนดันเต้รักสนุกติดเล่นอวดดีชอบเล่นเยินยอกับพี่ไปด้วยแต่พูดความรู้สึกในใจไม่เก่งพอตัวละครมันมา interact กันก็มีแต่ความฮาความกาวกับ moment ให้อมยิ้มในครอบครัวพิสดารนี้เลยถ้าตัวละครไม่เป็นที่ถูกใจมันก็ยากที่จะทำให้คนอื่น enjoy ต่อซึ่งมันก็มีตัวอย่างให้เราเห็นก่อนหน้านี้ที่แม้ผมจะชอบ gameplay มันมากก็ตามด้วยเนื้อเรื่องที่ค่อนข้าง simple ฉากสู้ที่เรารู้ว่ายังไงพระเอกก็ชนะจึงทำให้แกนหลักความสนุกของ Devil May Cry มันอยู่ที่ตัวละครนี่แหละแล้ว Netflix ผิดพลาดตรงไหน ทำไมคนที่เล่นเกมมาก่อนส่วนใหญ่ไม่พอใจกับ adaptation ผมสามารถแบ่งเหตุผลออกได้เป็น 3 ข้อหลักๆ ซึ่งข้อแรกจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากตัวละครครับ หลักๆ มันมีแค่ตัวเดียวแหละที่ทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนทิศทางไปเยอะมาก ไม่ใช่แค่ด้านอุปนิสัยที่หยาบคายขึ้น แต่รวมถึงพล็อตที่โยกให้ตัวละครตัวนี้มันเด่นกว่าหรือเทียบเท่าพระเอก ซึ่งตัวละครนั้นจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเลดี้ เนื้อเรื่องโฟกัสกับเลดี้เกินไปจนกลบดันเต้ ในทั้งหมด 8 ตอนที่ฉายไปจะเรียกว่าเลดี้มี screen time เยอะพอๆกับดันเต้ก็ยังได้ เพราะดันเต้แม่งโดนจับเป็นนักโทษไม่ได้ทำอะไรเกือบ 3 ตอนเต็มๆ บวกกับตอนที่ 6 ที่เป็น flashback เลดี้อีก ที่ถ้าไม่ได้อ่านชื่อเรื่องนึกว่าชื่อเลดี้เมสแวร์ซะอีก ต่อมาคือบทเลดี้ครับ มัน plot armor มากๆ หลังจากเลดี้พังหน้าต่างเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ดันเต้ในตอนที่ 2 ฉากสู้หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไป เหมือนมีพลังพิเศษการเขตแดนว่าเวลานางอยู่ในฉากแล้วตัวอื่นจะกากหมด ในตอนแรกครับเราเห็นดันเต้นั่งกินสตรอเบอรี่ซันเดย์ชิลๆมีสาวมาจีบด้วยไม่อยากจะเชื่อ แล้วอยู่ดีๆมี10ล้อมาชนร้าน แต่ก็สามารถช่วยทุกคนในร้านได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย แบบขี้โม้เหมือนในเกมเลยอะแต่ทำไมตอนเลดี้ขโมยสร้อยไปคว้าไม่ทันได้ไงวะ ก็เพราะดันเต้ไม่ใส่แว่น Ophtus ไงครับตอนนั้น ซึ่งตอนนี้ครับ Ophtus collab กับอนิเมะ Spy Family ปล่อยแว่นใหม่สุดน่ารักแว่นวัคคุวัคคุใส่แล้วอ่านใจได้เห็นสร้อยชัดเจนจะได้ไม่พลาดอีก ขาแว่นยืดหยุ่นบิดงอได้แต่ไม่บิดคุณ ที่กรอบมีกิฟต์อาเนีย ขาแว่นลายชุดนักเรียนอาเนีย ใส่ในชีวิตประจำวันสบายล่าปีศาจไปด้วยได้เท่ไปอีกแบบ ใครสายสะสมพลาดไม่ได้เด็ดขาดเพราะของหมดไวมาก เห็นว่า restock ครั้งสุดท้ายแล้วนะ อย่าลืมใช้โค้ด SPYCAP รับส่วนลด 100 บาท แล้วมาสั่งซื้อกันได้ครับ ที่ลิงก์ใน description ด้านล่าง ว่าแต่ผมพูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อใน DMC 3 ครับ ส่วนมาก Lady จะได้สู้กับตัวกีกี้ที่ดันเต้เหลือไว้ให้ เลยไม่ได้เห็น plot armor Lady เด่นชัดขนาดนั้น แล้วเนื้อเรื่องมันโฟกัสดันเต้ด้วยไง อย่างเก่ง Lady ก็ได้สู้กับเวอร์จิลครับที่เป็นสถานการณ์ตะลุมบอล3คน แถมตอนนั้นเวอร์จิลก็เหนื่อยจากการสู้กับดันเต้มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่พอมาใน Netflix ครับ plot armor มัน strong มากๆ อย่างในตอนที่ 3 บอส 5 ตัวพยายามลุมเลดี้ที่แต่ละตัวก็แบบโหดการันตีฆ่าเลดี้ได้แน่นอน เพราะตอนต่อมาแค่เอคิดน่ากับคาฟาเลียเล่เอนเจโลเล่นเก็บทีมเลดี้หมดทีมอย่างกับเล่นโหมด easy ตอนที่ 3 สู้ในที่โล่งจะหนีไปไหนได้วะ บอสแต่ละตัวก็บินได้ แต่พอสู้ off screen ไปได้สักพักแรบบิทเรียกให้ถอยทัพเพราะได้สร้อยมาแล้วเลยรอด โอเค รอบแรกให้อภัยได้มั้ง ต่อมาในฉากตึกเก่าๆ หลังจากที่ทั้งทีมตายหมดเลดี้หนีขึ้นลิฟต์ได้ทัน บอสเอาดาบแทงประตูลิฟต์แล้วบังเอิญประตูทำมาจากไวเบรเนียมเลยรอดตายเฉย อย่าให้มีครั้งที่ 3 แล้วตอนที่ 7 หลังโดนพิษเอคิน่าขยับไม่ได้กำลังจะโดนฟันดันเต้มาช่วยไว้ได้ทันเวลา ครั้งที่ 4 นี้ไม่ควร แล้วก็ตอนแรบบิทถอดหน้ากากกำลังจะง้างฟันอยู่ดีๆก็หยุดมาดูดันเต้สู้กับคาวาเรียเล่แองเจโลเฉยเลยเลดี้ใส่พระรุ่นไหนวะ ประเด็นต่อมาคือ character ของเลดี้ครับที่หลายคนไม่ชอบ เพราะคนเขียนพยายามปั้นเลดี้ให้เป็น bad ass girl boss หญิงแกร่ง stereotype หนังฝรั่งสมัยนี้ เต็มไปด้วยความมั่นใจโซโล่เดี่ยวได้แบบไม่ต้องพึ่งใคร เจอเรื่อง trauma เออาก็ใช้ปืนยิงระบายอารมณ์ และให้พูดจาหยาบคายเลดี้จะได้ดูเท่ขึ้น ซึ่งถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะตีความได้ว่าเลดี้มันรำคาญหรือเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวก็ได้ backstory ในเกมครับเลดี้เกลียดปีศาจเพราะพ่อยอมทิ้งทุกอย่างฆ่าแม่เลดี้เพื่อโหยหาพลังจะได้กลายเป็นปีศาจโตมาขับเคลื่อนด้วยแรงแค้นแต่ก็ไม่ได้พูดคำหยาบอะไร อย่างมากก็ครั้งสองครั้งในอนิเมะแต่พอมาใน Netflix ครับ backstory เอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากเกมเท่าไหร่นะแต่คำหยาบแม่งมาเป็นชุดแบบไม่จำเป็น บางทีก็ไม่ได้มีเหตุผลให้พูดอะไรขนาดนั้น แล้วพูดไปทั้งหมด 48 ครั้งเท่าที่ผมนับมาตลอด1ซีซั่นน่าจะเยอะกว่าทุกคนพูดคำหยาบ5ภาครวมกันอีกนะ คือมันสูญเสียภาพลักษณ์ลุคใสๆใส่ชุดนักเรียนไปแล้วอะในเกมก็ไม่ค่อยมีตัวที่พูดหยาบนะ ที่ผมนึกออกตัวที่พูดเยอะสุดก็น่าจะเป็นนีโร่แต่นีโร่มันหยาบแบบมีเหตุผลอะส่วนมากที่เราเห็นนีโร่พูดคำหยาบก็มักจะเป็นตอนอยู่กับนิโคพอนิโคมันกวนตีนกับเรื่องนิโคขับรถที่ระหว่างขับเก่งกับขับมีเส้นบางๆกั้นอยู่ มีตอนโดนดันเต้ด่าว่าเป็นตัวถ่วง แล้วก็ heavy spoiler ครับ ที่ใครยังไม่ได้เล่นให้ข้ามส่วนนี้ไปเลย เพราะผมอยากให้คนที่ยังไม่ได้เล่นภาค 5 ไปสัมผัสเอาเองมากๆ ถ้ายังไม่ข้ามจะเริ่มแล้วนะ นั่นก็คือตอนสู้กับเวอร์จิลในด่านสุดท้ายครับ ที่นีโร่จะตะโกนว่า พร้อมชูนิ้วกลางตรงๆตอนเปิด Devil Trigger ซึ่งมันสมเหตุสมผลมากที่นีโร่จะพูดมันออกมา เพราะทั้งโดนฉีกแขนไป ตัวเองกับดันเต้เกือบตายฆ่าคนไปไม่รู้ตั้งกี่หมื่นกี่แสนคน หนีไปซื้อนมและไม่นับนีโร่เป็นลูกในตอนแรก แล้วพอตัดกลับมาที่ Lady ใน Netflix มันเลยยิ่งดูชัดขึ้นไปอีกว่ามันไม่จำเป็นต้องพูดคำหยาบเยอะขนาดนั้นน่ะในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวกับเลดี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบที่คนเขียนเขาตัด backstory ที่มาของชื่อเลดี้ออก ผมว่ามันมีเสน่ห์ออก กับฉากสุดท้ายครับ ที่สุดท้ายเลดี้ก็ทรยศดันเต้ เพราะมันให้ความรู้สึกว่าเอ้าที่ผ่านมามันไม่มี character development อะไรเลยเหรอวะ ปีศาจช่วยให้รอดจากอพาร์ตเมนต์แรบบิทเตือนสติเลดี้เหตุการณ์วันที่ตัวเองลี้ภัยแล้วเจอกันครั้งแรกเบนส์พูดอย่างส้นมากว่าทีมเลดี้ตายเพราะพระเจ้าประสงค์ให้เป็นอย่างนั้นตอบได้มากอย่างชอบ แม้เลดี้เหมือนจะยังไม่รู้ว่าเบนสั่งฆ่าพวกปีศาจที่ลี้ภัยมา แต่ถึงอย่างนั้นแค่นี้ก็เป็นเหตุผลมากพอที่จะควรคิดได้แล้วเปล่าว่าไม่ควรทำงานให้เบนส์ต่อ เหตุผลข้อที่ 2 คือฉากสู้ไม่มีความคิดสร้างสรรค์พอครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าไฮไลท์อีกอย่างของแฟรนไชส์นี้คือฉากสู้ครับ ที่จะมีความเท่ ความฮา ความขี้โม้ผสมกันไป treat ศัตรูเหมือนของเล่น ดันเต้จะว่าเก่งที่สุดในเรื่องก็ได้ครับ ถ้าไม่นับรถตู้นิโคนะ คือถ้าไม่เจอเวอร์จิลหรือ final boss เรียกได้ว่าเมื่อเห็นฉากสู้ทีไรยังไงดันเต้ก็ชนะแบบไม่สูสี มันเลยกลายเป็นโจทย์ท้าทายทีมงานว่าจะทำยังไงให้ฉากสู้มันออกมาสนุกทำให้ผมชอบ 2 ตอนแรกใน Netflix มากครับ โดยเฉพาะฉากที่สู้กับทหารรับจ้าง เพราะมันจับ element ดันเต้ได้ดีมาก ใช้ trickster หลบไปมากวนโอยคู่ต่อสู้ ใช้ prop ที่อยู่รอบๆ ประกอบการต่อสู้เหมือนเฉินหลง แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ดันเต้ยังไม่เอาจริง มันเลยให้ความรู้สึกว่าหลังจากตอนที่ 2 เหมือนเขาไล่คนที่รู้เรื่อง DMC ออกไปแล้วอะเหลือแค่ว่าไอ้หมอนี่มันใช้ดาบใช่ไหมอีนี่มันใช้ปืนใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาคิดฉากสู้ในสไตล์ของเราแล้วกัน หลังจากดันเต้โดนเลดี้จับขังบนรถ ผมขอเรียกปืนนี้ว่า Nerf gun ได้ไหมเพราะหลังโดนยิงแล้วดันเต้ยังกากเลย แล้วหลบไม่ได้ได้ไงเนี่ย ในเกมเลดี้ยิงมาจากข้างหลังยังหลบได้เลย หลังๆ AR เปิด Devil Trigger บ่อยมาก แล้วต้องเปิดด้วยนะ ถึงจะสู้กับปีศาจไหว มันให้อารมณ์แบบกูโกะแล้วโหดขึ้น ซึ่ง cutscene ในเกมก่อนจะเปิด Trigger ก็น่าจะมีแต่ตอนสู้กับ Final Boss นะเท่าที่ผมจำได้ ความสนุกของฉากสู้กับความ iconic ของเกมมันยิ่งลดลงเรื่อยๆ ฉากสู้กับรูดาหรือคาวาเลียเล่แองเจโลตอนสุดท้ายก็เฉย ยๆ คือมันไม่ได้ไม่สนุกนะ แต่มันไม่ค่อยมีความเป็น Devil May Cry เท่าไหร่อ่ะ ขนาด lady ที่เก่งที่สุดใน Netflix ครับ ก็มีแต่หลบยิง หลบยิง มันเหมือนเล่น Dark Souls อ่ะ lady ในเกมก็ไม่ได้ง่อยนะ ขี้โม้พอๆกัน หมุนตัวห้อยโหนไปมา ยิงปืนแล้วทำตัวเหมือนตัวเองไม่ใช่มนุษย์ แล้วเราจะนึกถึงนางในภาพลักษณ์ของคลังแสงที่ใช้ปืนหลายชนิดในการต่อสู้ แต่นี่เล่นแต่ยิงปืนพกคู่ปิ้วๆเกือบทั้งเรื่อง คิดท่าอื่นไม่ออกแล้วเหรอ เอาจากในเกมมาใช้ก็ได้นี่ แล้วก็มาเหตุผลสุดท้ายครับ นั่นก็คือซีรีส์ขาดฉากที่เป็นเอกลักษณ์ไปพอสมควร และในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงเก้าอี้พลาสติก แต่ถ้ามีก็ฮาอยู่นะ การที่แฟรนไชส์นี้กลายเป็นที่รักและกลายเป็น meme ก็เพราะไอฉากพวกนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น moment ที่มีทุกภาค เช่นดันเต้โดนดาบตัวเองปัก หรือดันเต้ฆ่าพ่อนางเอก แต่ไอที่ผมเสียดายสุดคือไม่มีการ show off อาวุธบอสครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นหนึ่งในไฮไลท์หลักที่ขาดไม่ได้จริง ๆ ในเกมหลังจากเราเอาชนะบอสได้แล้วบอสจะกลายเป็นอาวุธให้เราใช้ ซึ่งเวลาดันเต้หรือใครก็ตามได้อาวุธมาใหม่ ก็จะต้องโชว์ท่วงท่าที่อาวุธชิ้นนั้นทำได้แบบขี้โม้ปนฮากันไป มันเหมือนกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้ว แล้วก็ให้เราเกาหัวว่ามันไปฝึกมาจากไหนวะ ก็เลยเป็นที่คาดหวังใน Netflix มากครับ ว่าเวลาดันเต้จับอาวุธบอสแล้วก็จะต้องโชว์เทพสักหนึ่ง step แล้วป่ะ แต่เปล่าได้อาวุธอักนี่มาควงโชว์ปัดกระสุนแป๊บหนึ่งแล้วก็ปาใส่เอคิน่าต่อจบแล้วเหรออะไรวะ ส่วนฉากอื่นๆ โดยรวมผมว่าไม่ได้ว้าวอะไร และบางอย่างก็เคยเห็นในหนังเรื่องอื่นซะงั้น เช่นฉากช่วยทุกคนกลางอากาศหลังเครื่องบินระเบิดอย่างกับไอรอนแมน3วิลเลียมเบนส์คล้ายซีโซเวอร์ชันเลวแต่ก็ว้าวที่ได้เควินคอนรอยมาพากย์แทบทั้งเรื่องคือทอมแอนเจอรี่วิ่งไล่จับกันไปมาเพื่อชิงสร้อย แต่อย่างน้อยมันก็มีซีนที่ทำได้ดีจนต้องยกมาพูด ซึ่งอยู่ใน 2 ตอนแรกอีกแล้ว ก็จะมีดันเต้เต้น DDR และดันเต้หยุดติดเล่นเวลาเจออะไรเกี่ยวกับพี่หรือแม่และหันมาเอาจริง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าซีซั่น2จะทำได้ถูกใจชาว DMC มากกว่านี้ และในขณะเดียวกันก็เป็นห่วงมากว่าเวอร์จิลตัวละครที่สำคัญพอๆกับดันเต้จะทำออกมาได้ดีไหม สองคนนี้เวลาเจอกันทีไรบันเทิงทุกทีครับ การเจอกันในแต่ละครั้งล้วนมีความหมายมากกว่าการเป็นคู่ปรับกัน และการที่เราได้เห็นฉากต่อสู้สุดเดือด มันเห็นถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคน การสื่อสารระหว่างกันว่าผ่านอะไรมาบ้างในช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอหน้ากัน และย้ำเตือนเหตุการณ์ในอดีตอันเดียวที่ทั้งคู่ต่างฝังใจ และทำให้ทั้งสองเดินคนละเส้นทาง ณ ปัจจุบันคนเขียนเดินทิศทางต่างจากต้นฉบับ มีรัฐบาลมาเกี่ยวข้อง และดันเต้อยู่ในแคปซูลเหมือนโงกุล เวอร์จิลกลายเป็นตัวแทนของฝั่งปีศาจ ส่วนดันเต้จะกลายเป็นตัวแทนฝั่งมนุษย์เพราะโดนรัฐบาลล้างสมองไหมอันนี้ก็ยังไม่รู้ ผมขอแค่ว่าอย่าปรับทั้งคู่เยอะเลย โดยเฉพาะเวอร์จิล ยิ่ง backstory นี่ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะว่าทำไมเวอร์จิลถึงอยากได้พลังกับ motivate ตลอดเวลา ผมว่ามัน perfect กับเป็น meme ดีอยู่แล้วอะแต่เท่าที่เห็น MV เพลงใหม่ของ Evanescence ผ่านๆ ได้เห็นดันเต้ใช้ปืนใหม่ ไม่รู้ใช่ Ebony Ivory ไหมนะ มาพร้อมท่ายิงสุดเท่กับ reload แบบ tactical ซึ่งก็ดูดีนะ เรียกวงได้ถูกใจเด็กหนวดมาก แต่ก็เอาอีกแล้วครับ ชมนานไม่ได้ทำไมผู้กำกับชอบเล่นกับความรู้สึกเราเหมือนเล่นรถไฟเหาะล่าสุดกลางเดือนพฤษภาที่ผ่านมาอดีชังคาทำพอดแคสต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเคนนี่โอเมกานักมวยปล้ำสังกัด AEW โดยคลิปยาวประมาณ 2 ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งประเด็นที่พูดคุยก็จะเป็นงานของตัวเอง เช่น มวยปล้ำผลงานต่างๆ ที่อยากทำในอนาคต และรวมถึง DMC Netflix ที่ได้ปล่อยออกไป ประเด็นที่หลายคนช็อกจะอยู่ในช่วงท้ายของพอดแคสต์ครับ ว่าพี่อดีเขาหลงใหลใน Devil May Cry มาก อยากขยายให้ทุกคนได้รู้จักแฟรนไชส์นี้มากขึ้น ซึ่งก็ฟังดูดีนะ แต่เขาได้กล่าวต่อไปว่าตอนที่เขารับโปรเจกต์นี้มาทำเขาไม่รู้ว่า DMC 5 มันกำลังจะมา แล้วไม่ happy เพราะคิดว่าแฟรนไชส์นี้ตายไปแล้ว แล้วเขาไม่ใช่คนที่ชุบกลับมา ถ้ารู้งี้ทำ Street Fighter ดีกว่า เอ้าพูดงี้ก็เสียใจแล้วเนี่ยมาว่าคอมมูนี้ตายได้ไง คือก็เข้าใจว่าภาค 4 กับภาค 5 มันห่างกัน 11 ปี บวกกับระหว่างนั้นมันมี DMC ภาคที่ไม่ได้สร้างโดย Capcom และหลายคนไม่ชอบ ทำให้คอมมูมันดูเหี่ยวเฉา แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับตายอ่ะ อย่างน้อยมันก็มี DLC ภาค 4 ให้เราเล่นเป็น Vergil ในปี 2015 บวกกับคอมมูสรรหามุกหาเทรนเล่นกันตลอดเวลาใน Reddit หรือกลุ่ม Facebook แก้ขัด จนกว่าจะมี Material ใหม่ให้เสพจาก Official ในฐานะแฟนอย่างผม ผมว่าแค่เราได้ยินว่า DMC จะประกาศทำเป็นซีรีส์ก็ดีใจมากแล้วนะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ไม่เข้าใจมากว่าทำไมมองการมาของภาค 5 เป็นศัตรู พอได้ยินงี้แล้วก็อยากให้ซีรีส์มันจบที่ซีซั่น2 ก็พอมั้ง ไม่ก็เปลี่ยนผู้กำกับไปเลย ซึ่งดูเป็นไปได้ยากอยู่ เพราะสตูที่ทำก็ของพี่แกอีก ตอนนี้ผมเลยไม่รู้ว่าสรุปพี่แกรักแฟรนไชส์นี้จริงไหมเนี่ย หรือแค่เห็น DMC เป็นขั้นบันไดเฉยๆ ไม่อยากจะพูดนะว่าถ้าพี่แกทำ Street Fighter จริงๆ ก็อาจจะบ่นเหมือนเดิมแหละ เพราะมันมีภาค 6 ต่อ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายก็หวังว่า Devil May Cry จะยังเป็นซีรีส์ที่เรียบง่าย ดูมนุษย์พิซซ่าทำตัววู้ฮู้ผจญภัยสู้กับปีศาจและช่วยโลกใบนี้ไว้ คงอารมณ์วันๆของดันเต้ก็งี้แหละอยู่นะ
Don't you dare say it! Jackpot!
ก็จบแล้วครับคลิปนี้ย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อบ่นว่าซีรีส์มันไม่สนุก แต่อยากให้คนใหม่ที่เพิ่งเข้าด้อมได้รับประสบการณ์ถอดสมองแบบเต็มเปี่ยม ใครชอบไม่ชอบซีรีส์นี้ตรงไหน หรืออยากแนะนำอะไรกับคนที่เพิ่งเข้าด้อมก็มาเม้นบอกกันได้ครับ หรือถ้าชอบคลิปแนวนี้กันก็จะได้ทำออกมาอีก ส่วนถ้าใครอยาก support ทางช่องเพิ่มเติมก็สามารถสมัครมาเป็น Agent ด้วยกันได้ครับ ส่วนคนที่สมัครกันมาอยู่แล้ว ขอขอบคุณอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคุณมาโมรุ คุณ GMA Project และคุณตูนที่เป็นนายทุนเสมอมา เจอกันโฮโยเฟสครับผมน่าจะไปแหละ และสุดท้ายถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ
กู parry ได้เว้ย ไอ้เวอร์จิลไอ้กระจอก นี่เนี่ยเจอพลังแห่งบีบอย